ครับ ครับ สวัสดีครับผมนายฮ้อยเผือกวิถีอีสานบ้านเฮาครับผมมาพบมาพ้ออีกแล้วเนาะครับเนาะเอาละมาพบกับแม่น้องอีกแล้วครับผม ตำย่อย่อย่อเยอะ
สวัสดีจ้า
อ่าจะอันนี้ตำเครื่องยังก็แม่เนี่ย
โอ้ยตำเครื่องตำตะไคร้ใส่ สิเฮ็ดปลาเผา
อ่า มา
สมุนไพรจ้ะ
ปลาเผาสมุนไพรหรือว่า อบปลาแบบสมุนไพรครับผมอ่าได้ปลาคอมาจากบ่อครับผมไปเบิ้งไปยืนเบิ้งเข้าเจ้าเข้าเจ้าเอาให้สองตัวครับผมไปยืนเบิ้งครับผมเพิ่น
จ้ะ ไปยืนเบิ่งโอ้คนหูจักกันเนาะบาปหลาย
เข้าเจ้าสงสารครับผม เข้าเจ้าเลยให้มาสองตัวครับผมเลยสิกินแต่เนื้อแต่ไข่แล้วบัดนี้สิมากิน อบปลาเบิ้งครับผม อบปลาคอครับผม สู่พ่อแม่พี่น้องเบิ้งครับผมกินกับตำบักหุ่งแซ่บๆนะกับน้ำจิ้มรสเด็ดครับผม เอากระดังไว้เรียบร้อยแล้วครับผม เครื่องอบเฮาก็มีตะไคร้ครับใบมะกรูด เกลือครับผม
ผงนัวจังน้อยจ้ะ
ผงนัวจักหน่อยครับผม
จ้ะ
อ่าโอเค อ่าแล้วครับปลาเฮาก็เรียบร้อย นี่เรียบร้อยทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วครับผม
จ้ะ
เดี๋ยวเราจะไปคลุกปลาใส่กับเครื่องอบของเฮาครับผม
นายฮ้อยเพิ่นล้างเกลือตั้งสามรอบสี่รอบ
โอ้
เมือกมันหลาย
ปลากรุงเทพในเมือกหลายครับผม
จ้ะ
ก็คือปลาบ้านเฮาเด้ต่างกันอยู่เด้อไผว่าจังไดก็ได้ เมือกว่าท่านให้คนนี้ยังไว้ปันปันเอียนเว้ย อ่ะมักใส่กันเออ กรอกเครื่องเข้าไปข้างในอีก อืม นั่นแหละทีเดียวหอมเครื่องเทศของเฮาครับผมมันไม่อย่างไรหรอกครับเครื่องเทศเฮากับใบมะกรูดนี่แหละครับผมตะไคร้อ่ารสดีผงชูรส เข้าไป
เกลือใส่ไปติ
เกลือใส่เข้าไปครับผม
มันจะได้นัว
ให้มันมันหวานครับผม เอาละครับผม หลังจากคลุกปลา ให้ได้เข้าที่แล้วครับทิ้งไว้แจ๊กหน่อยหนึ่งครับผมนี่คือกระดาษฟอยล์ครับผมอ่ะเคี่ยวก็แม่เคี่ยวนั่นน่ะนั่นแหละเฮาสิมา เออเสร็จแล้วเอาปลาวางเลยครับผมเฮาสิไปอบครับผม อบด้วยไฟธรรมชาตินี่ อ่า เฮ็ดเป็นสองตัวแล้วก็แม่อ่า นั่นแหละครับผมนี่เอากระดาษฟอยล์ครับผมอลูมิเนียมนี่ พันปลาครับผมนี่เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วจ้าพร้อมที่สิอบแล้วจ้า
อ่าแล้วครับผมอ่ากี่เท่าแต่แล้วคุณแม่ เออ อืม วิธีการอบปลา แบบธรรมชาติครับผม แซ่บๆนัวๆครับผม อ่า พอเฮากบด้วยกี่เท่าแล้วเอาถ่านใส่เลยครับผมสุมไฟขึ้นข้างเทิงนี่ละบัดนี้โอ้ย ถ้าเบิ่งผลงานครับ อืม อ่า เอาละครับเดี๋ยวรออีกแป๊บนึงครับมาเบิ่งผลงานครับบัดนี้จากที่เฮา อบปลาไว้รอแล้วครับผมเฮาก็สิมาเฮ็ดน้ำจิ้มพริกสดครับผม
จ้า
ซึ่งเป็นน้ำจิ้มเอ่อ สูตรของเฮาเองเนาะคุณแม่เนาะ
จ้า
แซ่บๆเลยว่าซั่นเนาะ
มื้อนี้บ่มีถั่วตัดพอดียายน้องขัวถั่วไว้ใส่ตำไทยเมี่ยงหอมดี
โอ้ย นี่แหละมันสุดยอดแห้งหอมมันคั่วทั่วคั่วเองนี่แหละคุณแม่
จ้า
จัดไป อืมเผ็ดๆโลดอ่า อืมนี่แหละของหมัก ตักใส่ ผักหลายๆซะละบาดเนี่ยโอ้โหม่วนม่วนมื้อนี้บ่ มื้อนี้
มื้อนี้ยายน้องบ่กินข้าวจ้า
แม่นเฮาสิบ่กินข้าวเนาะคุณแม่เนาะมื้อนี้
จ้า
กินกินแต่ ของอันนี้เลยบัดเถาะ
จ้า
อ่า
ไปกินเมี่ยงมื้อนี้
กินเมี่ยง เมี่ยง อบปลา
จ้า
อืมเขาเขาอบไก่เขาอบปลา
จ้า
มาแม่เพิ่น แล้วกันครับผมอ่าปรุงแล้วบ่คุณแม่
จ้า
อืมน้ำตาล
น้ำตาลปี๊บ
มันจะออกรสชาติแบบไหนคุณแม่
มันออกเปรี้ยว เค็มนิดๆหวานหน่อยๆจ้าผงนัว
เผ็ดพร้อมเนาะ ของนัวน้ำปลา
น้ำปลา
อืม
เพราะว่าน้ำมันจะนุ่งใส่น้ำมะขามแล้ว
อืม น้ำมะนาวใส่ไป
หมูนาวบีบใส่อีกจ้ะ
อืม
ให้มันหอมจ้ะ
กีจานเลยเนี่ย
จ้ะ นี่ละเอาแคนแคนนี่ละ
เรียบร้อยยังเนี่ย หืม
เรียบร้
โอ้น้ำจิ้มเขาก็เรียบร้อยแล้วครับผมอืม
อย จ้ะ
กินกับอบปลาครับผม
เนี่ยให้มันเหนียวตุยตุยจังซี่แหละเวลานั้น
อ่านี่อีกหนึ่งอย่างจากน้ำจิ้มมัน ต่อด้วยส้มตำยังมีส้มตำอีกบ่คุณแม่
จักหน่อย
จักหน่อยเดี๋ยวมันสิเสียใจติ
จ้าจ้า
อ่าจัดไปจัดไป
ไปหาหมองกินเท่าไป
ไปไป เดี๋ยวไปเบิ่งปลากันติอ่าไปเบิ่งปลากันเอาปลาจากเตากันอ๋อครับปลาที่เฮาอบไว้เนาะโอ้โห
หืม บ่ อ
เป็นืไงคุณแม่มันสุกบ่เนาะเนี่ยโอ้สุกสุกสุกเดี๋ยวเบิ่งก็ฮู้แล้วเนี่ยอ่ะเอาขึ้นมาไปหาหมองกินข้าวบ้านเฮา
ม
ไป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 
สวัสดีจ้า <laughs> โอ้ยมื้อนี้ ปลาเผาสมุนไพรพะนะ
เสร็จแล้วครับผม ครับสวัสดีครับ
นายฮ้อยพาเฮ็ดกินว่าซั่น
ไว้
หอมหอมจ้า
ลองเบิ่ง หอมสุดยอดเลยอลังการเลยครับผม
จ้า บ่มีกินข้าวปลาเลยจ้า
ครับผมไผบ่เคย
เบิ่งน่ะ
เฮ็ดกินลองเฮ็ดกินครับผม หาสถานที่กว้างๆอย่างน้อยเฮ็ดครับผม
จ้า โอ้ยหลอกหนัง
เลือะ อืม เนื้อนวลนะครับผม
หนังก็ยังนุ่มเลยจ้ะ
แม่นครับผม
เบิ่ง
อืม
เบิ่งเนื้อโอ้ มาเด้อจ้าแซ่บๆนำกันเด้อมื้อนี้
เพราะว่า คันเฮาย่างนี่ปลามันสิไหม้เด้แม่นบ่
จ้า
อ่า
อืม
ปลามันสิไหม้
เนื้อนุ่มเลย
เอออันนี้คันเฮาเฮ็ดแบบนี้นี่
ระวังกังเด้อพ่อ
นี่เนื้อมันสิโอ้โฮสุดยอดเลยครับ
ปลาเผาสมุนไพรวะติ <laughs> หาเฮ็ดกินเนาะคนก็ได้นะ
ลองเฮ็ดเบิ่งครับผมนี่เฮ็ดน้ำจิ้มแบบนี้ครับผม
เก็ดยายน้องก็ยังบ่ออก
นี่ครับผม
อืม
อื้อฮือ
ม่วนผักกินเมียงกินเมียงมื้อนี้จ้ามา อืม
อืม
นี่ผ่าใช้มือ ไอ้น้องลืม
อื้อฮือ
กระดาษ
สุดยอดครับผม
กินกับแจ่วเขาหน่อยนะ
อืม อืม
อืม
เข้ากันเข้ากัน เทิงส้มตำเทิง เมียงปลาบาดเนี่ย เมียงปลาอบแม่นเมียงปลาเผาได้ครับผม
อืม
อืม อืม เห็นบ่ ภูมิปัญญาภูมิปัญญา ให้บ้าน อืม
โอ้แซ่บ
โอ้ คิดถึงญาติพี่น้องเด้อบัดไปกินแซ่บๆนัวๆกัน มาเด้อมาเด้อพี่น้องทางไกลทางไกลกันเลย
<coughs>
อืม
ได้เนื้อปลาปะล่ะ
อืม
คันมันเกี้ยงก็ไปทางคุณตัวหนึ่งเด้อพ่อ
อืมบ่
ว่า อืม
หวาน
เจียวนี่แม่มาแซ่บแท้
อืม
เบิ่ง
หวานเนื้อปลา
<laughs>
ครับผม
อืม
สุดยอดเลย
อืม
อืม เอาต้นหอมไปครับผม ต้นหอมขนมจีน ผักอีเลิศพันเข้าไปอืม โอ้ ปกติเฮาสิเฮ็ดแต่ ย่างปลาเนาะ
จ้ะ
อืมลองมาเฮ็ดครับผมอบปลาครับผมนี่ เราลองเฮาสิได้กินทุกส่วนเลยครับผม
ไฟรอบเดียวเนาะไม่ได้เติมอีกเนาะพ่อเนาะ
แม่น นายฮ้อยก็เรียนรู้จากการอบไก่ครับผม
<laughs> นะ
อืม อืม
อืม
คำเอียงเนี่ย
มา
อืม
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 ลืมตำบักหุ่งไปเลย อืม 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 แต่วันนี้เสียใจ
เจียวก็แซ่บ
อืม ตำบักหุ่งก็แซ่บ
ตรงก็แซ่บ มันเฮาหิวข้าวปุ่ แม่สตอ
เน้นผักหลายๆครับผม โอ้โหสุดยอด อันกินกับพี่น้องหลายๆคนเนี่ยโอ้ยสุดยอดเลยเนี่ยย่างกันนุ่มืน้ำนุ่มน้ำนุ่มน้ำ
อ ม
ม่วนนะครับผม คือฮอด ว้า สุดยอดอีหลี น้ำจิ้มตำหมอครับผม อืม อืม
มีเวลาอยู่เฮาตำเองก็ได้
ตำเองครับผม
จ้ะแซ่บกว่า อืม เดี๋ยวรอมัน อืมพ่อ
อืม
โอ้เนื้อปลาแม่ นุ่มดีคัก เบิ่ง ห่ออีกก่อน
มันต้องห่อ ครับ
อ่ะสองเถ่ายงยังยงยังกันมาเนี่ย
หากินแบบนี้แหละครับผมมีความสุขดี ไก่
ต้นโดนได้เขาจึงได้กิน
ไก่โควิดพร้อมครับผม บ่ไปยุ่งกับไผ อืม บ่แม่นขี้แต่นี่เด้อครับเด้อพี่น้องเอ้ย
อื
โควิดไปหากันบ่ได้
ม
จำเป็นต้องอยู่ไผอยู่มัน
อืม
อืม เพราะเนื้อปลามันคือ เหนียวไปเลยเนาะ
จ้ะ
นุ่มไปเลยแม่ โอ้โห อืม อืม ตำบักหุ่ง คือหมางเมินแท้เนาะตำบักหุ่งเนาะ อือหือ
อืม
โอ้
โอ้ขึ้นหอดลูกเด้ <coughs> โอ้มาเด้อ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนนะจ๊ะเด้อซิมนะ
อืม
อืม โอ้ สองตายายกินแก้วมดถั่วไงนี่กะ <laughs> บ่ธรรมดาจ้ะ อืม
ใครว่ามีปลาข้อก็เอาปลานิ่นกันได้ครับผมเฮ็ด เอาปลานิ่น ใส่ปลานิ่น แซ่บคือกันครับผมน้าหอยเฮ็ดมาก่อนแล้ว
ปลาทูก็แซ่บ
อืม
ขอให้น้ำจิ้มแซ่บ
แม่นปลาทูปลาซาบะ ซื้อมากินก็ได้หรอกว่าปลาซาบะ แต่ว่าน้าหอยมักปลาธรรมชาติจังหน่อย มื้อนี้ไปยืนเบิ่งเขาเจ้าเขาเจ้าคนหูจักกันเขาเจ้าเลยเอาให้
อืม
<laughs> น้องเพิ่นเอาให้
จะเฝ้าอะไรเด้อมื้อนี้ปลาสองตัวบ่ไงเด้อ อืม หอมเนาะ ปกติปลาเผาเยอะน้องก็บ่ค่อยกินปานใดดอก แต่กันเฮ็ดแบบนี้มันหอม
มันหอม เพราะเครื่องปรุงมันก็อยู่ในนี่
จ้ะมันบ่คาว
อืม
อืม
อบอยู่ในนี่เนี่ย เฮาก็สิได้กินทุกอย่างเลยครับผม ขนมจีนขนมจีน ถือว่าเป็นเมียงปลาแล้วครับผม อืมอยากกินหยังก็ จัดไป หอมใส่ อืม เนื้อปลาโอ้โห
โอ้ไข่ก็มีเด้พ่อ
นะ
ไข่ก็มีแต่ว่าไข่ไข่ไข่บ่ใหญ่ไข่น้อย
ไข่น้อย เพิ่มปลาช่วงนี้มันไข่แล้วมันมันมันน้ำโดนแล้ว นี่ครับผมคำคำกินต้องคำยังไงครับตาสวดคำตาสวด
<laughs> ข้ามตาสวด เดี๋ยวน้องตาพอดีมือแท่ง นี่ นี่ มา อืม
อ่า
ตำหุ่งก็แซ่บ
อืม โอ้นี่น่าก็คัก หันมากิน ปลากินหยังมั่งก็ดีคือกันครับผม โดน ไปได้กินเท่านึง ก็มีอะไรก็กินนะครับผม ตามสภาพแวดล้อมที่เกิดขึ้นณเวลานั้นน่ะ
เพิ่นสูบปลาปีละเทื่อเฮาก็เผาปีละเทื่อ
อืม มันนะครับผมคนรู้จักกัน ไปเยี่ยมไปเยียนกัน เอาให้เพิ่นเพิ่นให้เฮานี่แหละครับ
เพิ่น เพิ่นพาใส่กันเพิ่นให้เฮาเฮาก็ให้เพิ่นติ
บ่หยอกบ่เล่นกันนะ อืม
กั้งมีอยู่เด้นี่ กั้งแข็งอีกต่างหากเด้พ่อ
อืม
อืม
ท่านผู้ชมทางบ้านครับอย่าว่าน้าหอยกับ พี่น้องสกมกเลยครับผม มันจำเป็นจะต้องเลอะเปื้อเปื้อน
<laughs> เออกินแล้วก็ล้างค่อยล้างมือก็ได้ดอก
บอกว่า กินแบบนี้มันต้องเล่นแบบนี้ครับผม
จ้า
กินหอยกินปูเขาสิซ้ำอ่างมาเลยเด้
สำอางบ่ได้กิน
เออ มันต้องโอ้โหลุยแล้วครับผม มีมือมีตีนอะไรใส่ให้เบิด
<laughs> นี่เบิ่ง
อืม
อืม
เนี่ย อือหือ ไป อ่า โอ้สุดยอดอลังการงานสร้าง โอ้เจ้าเฮ็ดตอนนี้บ่พอเด้อบัดนี้ ปลาสองตัวเนาะลืมข้าว อืมเมียงปลา
เจ๊น้องก็ว่ามันเต็มถ้วยแล้วเนาะ
อืม
ระวังกังเด้อพ่อ อืม ลองอันเผาเบิ่งได้อจ้ะเด้อ ปลาสมุนไพรเนี่ย มันสิสิสิบ่มีกินข้าวอะไรแล้วจ้ะ
เฮ็ดกินครับผม
จ้า
เฮาคันปลาเผาเฮากินไสก็ได้นะอยู่นำตลาดก็มีแม่นบ่ล่ะ เฮาลองมาอบปลาเบิ่งครับผม อืมได้ว่าอบไก่ก็อบแบบนี้แหละครับผมบ่ต้อง
ตำตะไคร้ตำหยังใส่หลายๆยัดปากมันพร้อม
เออ บ่ต้อง มีโอ่งมีเองหรอก เอาฟอยล์ใส่เลยครับผม เนื้อแห้งนุ่ม
เนื้อนุ่มอีหลีนะพ่อเนาะ
อืมแล้วก็สีปลาสีเนื้อสีหยังก็
สีสวย
สีสวยครับผม มันสิบ่ ดำบ่มีจุดดำจุดนะ กินได้ทุกหมด
แป๊บเดียวอบบ่ได้โดนเนาะ
อืม กินได้หมดทุกส่วนครับเอาขี้เถ้ากบไว้สุมถ่านขึ้นเทิงๆโอ้ย
อื้อหือ เบิ่งมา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  อืม
ฮ่าฮ่าฮ่ามีบางคนนะ ที่เห็นในห้องไม่เฮ็ดให้กินยาเด้ อืม อย่าคิด อืม ปลาหายาก อืม คันยาก็ได้อยู่ดอกว่าคันสั่งล่วงหน้า แต่ว่าต้องต้องสั่งล่วงหน้าเด้อเอาปลามาพร้อมมันได้แฮ่งดี อืมเฮ็ดให้กิน พุ่นละให้มันโควิดหายซะกันเนาะคุณแม่เนาะ อืม
จ้า
โควิดหนีปลาเฮาซะกัน ก็พอได้เฮ็ดได้อยู่ดอกว่าเพราะว่านายฮ้อยก็มีเตาส่วนตัวอยู่ อันอยากอีหลี ติดต่อมาก่อนจักหน่อยเอาปลามาพร้อมแฮ่งดี อยากกินปลาหยังก็ได้ น้ำจิ้มก็สิตำให้
อืม
อืม อื้อหือ
<laughs>
คำจอดของเฮา
จอดไปห้อง เพราะว่า ตายายนี่ก็กินข้าวไปแต่แซ่บจ้ะ
อืม น้องอยู่ข้างๆนี่ก็รีวิวสินค้าอยู่ โซเชียลเจอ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 โซเชียล
<laughs>
บ่แซ่บอีหลี มื้อนี้บ่เข้าบ่แตะดอกครับผม
เฮ้ยขอกัน
อ๋อเอา เอา เออ โอ้จนยำที่ซบเจ้าของเลยบัดนี้
แซ่บหลาย
แซ่บหลาย เลยจือ โอ้เนื้อมันนิ่มอีหลี กินได้ทุกส่วน ปกติปลากรุงเทพมันสิคาวเด้คุณแม่เนาะ
จ้า
คันเราเฮ็ดบ่ถึงเครื่องเนี่ย คาวอีหลีโดยเฉพาะปลาค่อได้เยอะ วิธีการ สลายเมือกปลาค่อเด้อเอาเกลือใส่ครับผมล้างหลายๆน้ำ ถูเลยจนโตมันแห้งครับผม บัดนี้เอาน้ำล้างออกล้างออกจนเมือกมันออกเบิด
ตั้งหน้าตั้งตากินแล้ววันนี้นี่น้อง
โอ้ ปลาก็เกือบ เหลือแต่กาก
อืม จัดหนักอยู่มัน
อย่าว่าว่าเผ็ดเด้อกินมากินมากก็เลย
เผ็ดแต่มันหวานเด้
อืม
ออกหวานน้ำจิ้ม
หวานน้ำจิ้มหวานเนื้อปลา
จ้า
อ่า ย่างแบบนี้นะครับผม เอาตามที่ชอบ อืม เนื้อใต้ท้องมันแซ่บดี
ตัวนี้ยังยังทันได้แกะอีกได้พอ
อืมโอ้ไผกินมักโพนปลาบัดนี้ใส่ปลาก็มี โอ้เนาะ คิดถึงอีพอเด้ มักหลายผู้เฒ่าตัวกินปลาแต่สมัยกี้
นายห้อยบ่ให้กินเด้อนายห้อยที่หน้ามึน
มึนเลย
อืมปากยาก
หัวปลาก็บ่กินแท้ๆเป็นกลนโยบายของคนโบราณเพิ่นกินหัวปลามัน
ขอให้ยายน้องกิน
มีก้างย้านติดคอเด็กน้อย ใส่ปลาก็ย้านมีเบ็ด
เบิ่ง อืม
อ่ะอิ่มเลยคุณแม่ว่า
อืม
คุณคุณแม่ยังกินอยู่บ่ หรือท่านได้อิ่ม
กำลังแซ่บ
<laughs> กำลังแซ่บอ่ะมีมื้อนี้น่ะ เรากินได้คัก อ่า เอาละครับผมให้คุณแม่น้องเพิ่นกินไปก่อน ไม่ว่าก็ ขอตัวแป๊บนึงล้างหมอกล้างมือก่อน
อืม เออ อืม จังสิมันก็บ่มีรอบดึกแล้ว จัดหนักปะเนี่ย สตอ อืม เนื้อปลายังเต็มอยู่
เนื้อมันหลายเนาะ
เนื้อมันหลาย ที่แรกมันปลาจอยมันบ่แม่น พอตั้งแต่ เฮาอบแล้วแล้วเนื้อปลามันแข็งจอกก่อนเลย
เนื้อมัน
อืม ยังว่ายามเฮ็ดยายน้องเฮ็ดยามกินยายน้องกินอย่างเดียว เฮ็ดสตอ ต้องผ่าไปใส่พ่อ
นะ อยู่ข้างล่างเด้อ ยิ้มเลยติเด้อ
เดี๋ยว กำลังแซ่บ <coughs> วานวันหยุดสิบ่มีรถก็ยังมีตัวนี้ <coughs> อืม จะคำแซ่บๆนี่แม่
โอ้แน่นเนียนเลย
มา นั่งฐานนางเอก
อ๋อกินรสกินรส
นางเอกกำลังแซ่บ
เอาตามสบายวิวทิวทัศน์งามครับ
อืม
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับเด้อครับผม ก็
อืม
เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆที่แทรกสอดแทรกเข้าไปในอาหารครับผม ก็อันใดดีงามก็ คัดสรรเอาครับผมอันใดบ่ดีก็ตัดออกไปเนาะ สำหรับ การอยู่การกินแบบง่ายๆแบบบ้านเฮาครับผม
เรื่องกินยายนงบ่ค่อยยากปานใดหรอก
ครับผม
วิธีเฮ็ดอาหารยายนงก็บ่ให้ยาก
อืม กินอยู่แบบบ้านๆเฮา
อืม
เอาละครับผมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเด้อแล้วก็ อย่าลืมเด้อช่วงนี้
ถามว่าพอ
โควิดครับผมโควิดอย่าลืมไอ้ตัวนี้ไอ้ตัวร้ายครับผมทำให้พ่อแม่พี่น้องแตกแยกกัน เออ ครับผมดูแลสุขภาพดูแลตัวเองดูแลครอบครัวนะครับผมอยู่ดีมีแฮงกันทุกคนครับ ครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้าโอ
ครับผม
้ยแซ่บหลายมื้อนี้จ้า อ๋อ โอ้ แก้วเกลี้ยงตับเลย <laughs>